ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย นูโทรจีน่าไฮโดรบูสต์วอเตอร์เจล โทรศัพท์ไร้สายพานาโซนิก
เออบ้านสวยดีเนาะ
ครับ
ก็ชอบเอาเฟอร์นิเจอร์เก่าๆแก่ๆมาไม่ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่
ผีล่ะผี
เพราะใครก็ซื้อได้ไงเฟอร์นิเจอร์ใหม่
เป็นแนวผสมผสมนี่เขามีทะเบียนรถอะไรเงี้ยเป็นเก๋
ๆนี่สะสมอะไรนี่เดี๋ยวก่อนนะไอ้โต๊ะตัวนี้เอามาจากไหน
ๆ อันนี้นะพี่รู้ไหมว่าคืออะไร
มันคืออะไร
มันคือโต๊ะขายทองของโบราณ
อ๋อเหรอ
เนี่ยพวกเนี้ยที่เปิดอ่ะเขาจะวางทองตรงเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยเขาจะวางทองเนี้ย
อ๋อนี่เป็นตู้ขายทอง
ตู้ขายทองอะไรนี่โต๊ะเนี่ยเอามาจากไหน
อันนี้เหรอ อันนี้ตู้
หีบหีบเขาเรียกหีบ
เออเป็นหีบคืออันเนี้ยมันเป็นของเอ่อเยอรมัน
อ่า
ใช่ไหม
เราก็ชิปมาสั่งมา
แล้ว โดยโดยปกติแล้วคือเวลาผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยเขาจะขนเสื้อผ้าขนทุกอย่างเข้ามาในหีบนี้
อ๋อ
เออเพื่อที่จะไปอยู่บ้านผู้ชาย มันก็จะมีแบบพวกชื่อพวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้านนี้
อ๋อมีชื่อจริงๆเหรอ
อ่ามีชื่อ
ไหนอะ
ของเขา มันจะมองไม่ค่อย
แล้วตายหรือยังอ่ะพวกเนี้ย
ตาย
จะเหลือไหม
เริ่มเอาเท้าพี่เอาเท้าเหยียบด้วยเมื่อกี้
น่าจะ
น่าจะเก่าเนาะหลายปี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แต่
วิญญาณเขาจะต้องผูกพันอยู่กับในเสื้อผ้า
เนี่ยพวกนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร
พี่อ่ะพี่ทำบ้านหนูดูน่ากลัวมากอ่ะ
แล้วนี่ถามจริงๆทำไมต้องไปเอาทะเบียนรถทะเบียนรถอะไรมาติดเนี่ย
อ้าวก็กายเคยอยู่อเมริกาไงกายก็เลยเอาทะเบียนรถทุกรัฐของอเมริกาไม่ใช่ที่คงไม่ได้
ไปเอามาตามตามสอนอที่เวลารถเขามีอุบัติเหตุไง
รถเยอะขนาด ใช่ใช่เวลาชนตายหา
โอ๊ยอ๋อเหรอ
เนี่ยจากรัฐต่างๆ
ใช่ก็ทุกรัฐเลยห้าสิบรัฐ
ฮารุนี่เข้าญี่ปุ่นนี่ลำบากนะ
ทำไมอะฮะ
เพราะสืบเชื้อสายมาจากแก๊งยากุซ่า
เฮ้ย
เวลาเวลาจะเข้าญี่ปุ่นทีนี่ต้องโดนกัก
พี่วูดดี้บอก
นี่จริงเหรอเนี่ย
เหรอ
อ่ะถามว่าสิจริงป่ะถามสิ
จริง
รู้ได้ไง
นามสกุลฮารุ
แปลกมาก
เหรอ
เขาบอกว่าเขาคือเวลาเข้าญี่ปุ่นทีนี่ก็ต้องโดนเลนพิเศษนะ
นามสกุลอะไร
ยามากุชิ
ยามากุชิ
ยามากุชิเป็นนามสกุลที่ถ้าเกิดว่าเป็นสืบต้นตระกูลมาเลยเป็นแบบของยากุซ่า
เป็นพวกตั้งที่
ยามากุชิ
แล้วล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นมา
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงเขาต้องไปโดนสอบสวนพิเศษ
ไม่ไม่ไม่มันตอนแรก ๆ มันจะมีแบ็คลิสต์
เออเอาแบ็คลิสต์เลย
มันจะมีแบ็คลิสต์เอาไว้
คือมันไม่ใช่แบ็คลิสต์หรอกมันจะขึ้นมาว่า
มันจะขึ้นมาไว้
นามสกุลนี้
ถ้าเป็นนามสกุลนี้เขาก็ต้องขอเรียกคุย
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้
ตอนที่ไปอเมริกาค่ะอย่างนั้นอ่ะเขาก็จะแบบโหตรวจเยอะมากทำอะไรทำไมเนี่ยใช้นามสกุลนี้เป็นอะไรทำไมถึงเอาได้มาอย่างอะไรประมาณ
ไอเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอ้าวทำไมามสกุลเราเป็นอะไรวะ
อ่าน
เออ
เขาบอกว่าคู่เนี้ยเป็นแฟนกันมาอีท่าไหนไม่รู้สี่ห้าปีไม่เคยบอกรักกันเลย
จริงเหรอ
เฮ้ย
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่เคยขอกันแบบว่าตั้งแต่แบบจะแต่งงานกันวันนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่เคยขอกันแต่งงานเลย
อืม
ปุ๊บปั๊บรับโชคหรือยังไงเจ้าหนู
ไม่ไม่ได้แบบขอแบบคุกเข่าไม่ได้เป็น
ผมไม่เคย
ซีนในหนังว่าแบบ
ไม่ได้เป็นพิธีการอะไรอย่างนั้น
แต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมีแค่พูดพูด
พูดยังไงพูดกันยังไง
คือมันสนิทกันไงแล้วมันก็คุยกันเรื่องนี้ทุกวันแล้วมันก็แบบเออเออนั้นก็แต่งงานกันอย่างงู้นอย่างนี้จัดงงจัดงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เคยที่จะแบบเออฮารุ แต่งงานกับกายนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยพูดเลย
เอาอย่างนี้ก่อนที่จะมาถึงบทสรุปเราเริ่มต้นแต่แรกบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่าคุณเนี่ยคบกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอยู่ดีมันมีฟ้าแลบเลยอย่างเงี้ย
ใช่
คนมารู้เนี่ยไหนลองเล่าทีว่าเหตุการณ์ที่
คือจริงๆกายกับฮารุเนี่ยคบกันมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วเนาะจริงๆเจอกันครั้งแรกเลยนะถ่ายละครด้วยกัน
อ๋อเหรอเคยถ่ายละครด้วยกันมาก่อนเหรอ
ของเมเกอร์เนี่ยบัวปิ่มน้ำ
บัวปิ่มน้ำ
เล่นเป็นเด็กติดยา
แก๊งติดยา
อยู่ด้วยกัน
ใช่
ใช่
ตอนนั้นคุณคุณชอบอะไรปิ๊งเลยไหม
ไม่เลยไม่เลย
เกลียดไหม
เกลียดมาก
เกลียดมาก
เกลียดผู้ชายอะไร
มึงขี้เก๊กใช่ไหม
อ๋อเก๊กเขาเก๊กใส่เหรอ
อะไรวะอะไรอ่ะ
ทำไม
ไม่ก็อ่ะ
ดีมากลูกสาวลูกสาวทำถูกต้อง
ยังไงยังไง
ก็เจอครั้งแรกแล้วก็แบบมีผู้ชายอะไรคิดว่าตัวเองหล่อเหรอไม่ปะคือฮารุเป็นคนไม่ชอบผู้ชายแบบว่า
เออ
หล่อนะ
ไม่
ชอบชอบแบบไอ้สบายๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบไม่ไหวปะ
ตอนนั้นมีแฟนป่ะ
มี
อ่ะตอนนั้นมีแฟนอยู่
คุณกายมีแฟนไหมตอนนั้น
มี
มีจะเหลือเหรอพี่
หน้าอย่างมันจะไม่มีแฟน
พูดนั่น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 
มี
มี
อ่า
มีอยู่แล้วแหละ
อ่ะยังไงต่อ
ก็ไม่อะไรแล้วก็ไม่ได้เจอกันมาเจอกันอีกทีก็ตอนเล่นหนัง
เรื่อง
เกาลักที่เกาหลี
เกาลักที่เกาหลี
มีพี่มดดำไปเล่นด้วย
อ่ะแล้วแล้วแล้วไงมาชอบกันได้ยังไง
ไม่จริงๆตอนแรกมันก็คุยกันก่อนที่แบบคุยกันเป็นเพื่อนอ่ะ
แล้วคุณไปบอกว่าไงตกลงเป็นแฟนยังไง
ไม่ใช่เป็นตอนแรกเป็นเพื่อนจริงๆเพื่อนแบบ
เลยกลับมายังเป็น
ผมบอกทุกอย่างอ่ะนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมมันถึง
ชอบผู้หญิงแบบไหนมีผู้หญิงในซอกคนไหนให้เขาดูหมด
เออแบบไม่ชอบยังไงเกลียดไม่อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ดีแบบ
มีแบบผู้หญิงคนนี้แบบว่าโอเคไหมแบบเขาจะจีบฮารุก็บอกว่าเฮ้ยคนนี้จีบเลยเฮ้ยคนนี้ฮารุว่าไม่ดีเพราะว่าอะไรรู้เพราะมันเป็นเหมือนไฟบังคับถ้าฮารุพาเพื่อนไปก็คงคุยกับเพื่อนแต่พอหันไปไม่มีใครหันไป
ไม่แล้วแล้วแล้ว
ก็นิสัย
background มันคล้ายๆกันด้วยเพราะว่าเขาก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาเพื่อนเราก็เป็นเพื่อนกับเขาหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงนั้นเข้าใจแต่อยากรู้ว่าสุดท้ายมาตกลงกันยังไงว่าเป็นแฟน
ก็บินกลับมาเมืองไทยก็ไม่ต่างคนต่างแบบเออพี่กายก็ยังเคลียร์ชีวิตตัวเองไม่ได้เพราะสต็อกเยอะมากกลับไปเคลียร์ชีวิตนี่ก็กลับไปเคลียร์ชีวิตตัวเองก่อนเหตุผลที่ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไรเนี่ยที่ถึงเลือกคนนี้เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้ตัวเองขาดอะไรจนมาเจอคนนี้อ๋อฉันขาดขาดคนที่มันจะมานำในชีวิตเพราะรู้ว่านำในครอบครัวมาตลอดเป็นแบบผู้นำเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงน้องน้องก็พิการอะไรเงี้ยเราเป็นคนเดียวที่นำนำนำแต่เรามาเจอคนที่มานำเราบ้างเรารู้สึกเออชีวิตเรามันต้องการคนมานำเราบ้าง
วันนี้ที่รอคอยเลยนะเนี่ย
ปกติคือว่าน้องน้องฮารุก็ขอโทษไม่สบาย
ใช่
น้องเป็น
น้องเป็น ซี พี เป็นแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรง
โอเคตรงนั้นเข้าใจแต่อยากรู้มาตกลงกันเป็นแฟนยังไง
จริงๆนะฮะเรื่องความรักเนี่ยชอบ
เขาตกลงกันยังไงคุณผู้ชมอยากรู้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลย
อ่า
ยู อาร์ ซี เอ สงกรานต์
อ่า
ทะเลาะกันหนักมาก
ทะเลาะกันทำไมตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน
มันหากันไม่เจอ
มันหากันไม่เจอ
มันสงกรานต์นี่ผมก็กลัวโทรศัพท์พังก็เลยทิ้งโทรศัพท์ไว้ในรถ
มันนัดกัน
ในฐานะเพื่อน
พวกทีมแก๊งเขาเขามีแก๊ง
แล้วไง
แก๊งด้านนี้เขาก็โกรธผมว่า
พี่ไม่โกรธได้ไงพี่
ไม่เอาโทรศัพท์ไป
นัดกันแต่ไม่นัดไม่เอาโทรศัพท์ไป แล้วจะเจอกันได้ยังไง
เดี๋ยวเปียกน้ำมาสงกรานต์
พี่มันก็มีไอ้นี่
เออผมก็ไม่เอาไปนะ
พี่กายเป็นอะไรฮะดีใจกันทำไมดีใจทำไมจับไม้จับมือทำไม
เข้าใจกันไง
อ๋อเข้าใจ
แต่มันไม่ใช่ไง
โอเค
นี่แล้วมันนัดกันไม่ได้นัดกันเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะ
ถูกนัดที่ไหนนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวไปเจอกัน อาร์ ซี เอ
โอ้ อาร์ ซี เอ ไม่เอาโทรศัพท์ไปบ้านหรือเปล่า
บอกแล้วบอกรูทรูท
แล้วเจอกันยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้เจอไง
ไม่ได้เจอไง
เจอตอนท้าย
กูอาละวาดนะ
เขาเนี่ยเขาเลยโกรธไงใช่ไหม
เจอตอนท้ายเจอตอนท้าย
เรื่อง ของเรื่องคือมาเจอกันนี่เมาแล้วเพราะสนุกเที่ยวและแก๊งที่เหลือที่อยู่ด้วยกันอ่ะกระวนกระวายเฮ้ย
เมื่อไหร่จะรักกันเนี่ยฟังตั้งนานแล้วเนี่ย
จริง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 
เมื่อไหร่จะถึงแบบว่าเออก็เนี่ยรักกัน
ไม่ไม่หลังหลังจากนั้นมาพอทะเลาะ
แล้วชีวิตตัวเองอะเอารอดได้ยังฮะสัมภาษณ์โค้ง
ก็ได้พูดอยู่ตั้งนานอะเมื่อไหร่จะแบบแบบ
แล้วหลังจากทะเลาะกันอ่า
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วหลังจากทะเลาะกัน
ตบจูบ
เราก็เลยตบจูบ
นี่ไงนี่ไงตบจูบตบจูบ
ตบจูบเลยเหรอ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
เราให้มันรู้ๆกันไปเลย
ใครตบใครตบ
รักก็รักเอาเป็นแฟนกันเลยมาเราทะเลาะกันเราพยายามไม่เป็นแฟนกันแล้วมันก็ต้องมาเจอกันตลอดมันมันมันแบบมันเหมือนมันขาดกันไม่ได้มันต้องคุยกันตลอด
เหมือนในละครนะ
ใช่แล้วก็จะแบบทะเลาะทะเลาะกันจูบเลยอย่างเงี้ยเหรอ
จริงเหรอ
ไม่ใช่
โอเคมันก็ไม่ใช่
พี่มันเป็นคำเปรียบเปรยว่าตบจูบแบบว่าถือว่าแบบทะเลาะกันแล้วก็
อ่ะแล้วยังไงแล้วไงรักกันอ่ะมี
เราก็คุยคุยกันไปเรื่อยๆก็ไปเจอกันเจอกันเรื่อยๆเจอกันแทบทุกวันนั่นแหละก็คุยกันเป็นแฟนกันนั่นแหละครับ
กระจก จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีละ
สามปีกว่า
เกือบสี่ปีช่วงนี้พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาถามเรื่องฮารุเนี่ย
ค่ะ
แทงน้องนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยเรามีโทรศัพท์ไร้สาย Panasonic สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ดิจิตอลมอบให้นะฮะนี่นะครับสองสีเลย
นี่ไง
ค่ะ
ครับโอเค
เดี๋ยวกลับมาเนี่ยเขาบอกก่อนแต่งมาถึงวันนี้ได้เนี่ยคุณกายกลัวฮารุมากไม่รู้ว่ากลัวเรื่องอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าฮะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
พี่กาย
เดี๋ยวก็เนี่ย
พี่กาย
ปล่อยก่อน
หนูอายพูดจริงพี่กายหนูอยาก
ไม่ต้องไม่ใช่ของกินชะนีอีกแล้ว
ณวันนี้ฮารุเสียน้องไป
มันมัน
มันเหมือนไม่ใช่เรื่องที่
ใช่อะ
ตีท้ายครัว